เมื่อผมไปกด rank สี่สี่ แต่กลับยิงเวอร์เกินจนฝั่งตรงข้ามไม่พอใจ จนต้องซ้ำศพจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ไม่แบบไม่แคมป์ฐานเลยอะ
อ่ะเม็ดเดียวเลยเมื่อกี้ไอ้ไอ้นี่มาให้กูเม็ดเดียวเลย
First blood.
สถานวะ
ฮะ
ไป
อยู่ตรงผมอยู่ เฮ้ยพี่โฟ ชุบอยู่ชุบอยู่
ว่าได้หัวนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยสวยว่าแล้วไอ้เหี้ยได้หัว มันเล่นใจเย็นอะ มาแล้วเพื่อน อุ้ยอีเหี้ยเอาดี
ลั่นจัด
โอ้มึงอะโค
L.
มันต้องดันแล้วกูว่ามันน่าจะไปอีกฝั่งนึงว่ะ นี่ไงว่าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยฮะ
Ace!
เฮีย
ไอ้เหี้ย
เวอร์จัด
และเพราะเหตุผลนี้เลยครับ เขาถึงได้ซ้ำศพผมไม่รู้ว่าเขาแค้นอะไรนะครับเอออาจจะแค้นเพราะว่าไปเก็บเอ็ดฝั่งเขาสองรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคนดูฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเขาแค้นเรื่องอะไรนะ
ไกลบ้างไหมไกล
ไปมาไกล
Triple kill.
ไอ้เฮียเมาส์ เฮียกับเมาส์
มามา มาได้ละ
First blood.
<laughs>
Double kill.
<laughs> สเต็ปอะไรเนี่ย
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
อัน